สวัสดีครับ Fund Today by KTAM 3 พฤศจิกายน 2021 นะครับ เดี๋ยวผมเช็คเสียงนิดนึงนะ พอดีวันนี้ต้องดูเนื้อหาจากทางมือถือ เดี๋ยวคุณเป้สักครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมครับพี่ณัฐครับ
โอเค ชัดเจนนะ
ชัดเจนครับ
ครับได้ครับ ขออภัยนะ
ครับผมขอบคุณครับ
เมื่อคืนมีข่าวเรื่องของสหรัฐนะครับ เดินหน้าปฏิรูปราคายา นักการเมืองพรรคเดโมแครตบรรลุข้อตกลงลดราคายาที่ต้องการใบสั่งแพทย์ หรือที่เรียกว่า prescription drugs นะครับ โดยให้อำนาจรัฐบาลกำหนดผลประโยชน์ตามโครงการ Medicare เพื่อจำกัดค่าใช้จ่ายของผู้สูงอายุ ที่เรียกว่า out of pocket cost for seniors นะ ก็จำกัดค่าใช้จ่ายของผู้สูงอายุไว้ที่ 2,000 ดอลลาร์ต่อปี นับเป็นก้าวสำคัญในความพยายามผลักดันงบสังคมและสิ่งแวดล้อม 1.75 ล้านล้านดอลลาร์ จุดโฟกัสที่ out of pocket cost จำกัดค่าใช้จ่ายของผู้บริโภค โดยไม่ขัดขวางการพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์นะครับ สอดคล้องกับความเห็นของผู้จัดการกองทุนหลัก KT Healthcare ซึ่งเคยให้มุมมองไว้นานแล้วว่า ความชัดเจนของกฎหมายปฏิรูปราคายาจะช่วยลดความไม่แน่นอน ซึ่งกดดัน เซนติเมนต์ของหุ้นกลุ่มนี้มาอย่างยาวนาน ดังนั้นข่าวดังกล่าวจึงน่าจะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้หุ้นกลุ่ม Healthcare ซื้อขายณระดับราคาซึ่งสะท้อนแนวโน้มการเติบโตที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เรื่อง earnings growth ของหุ้นกลุ่มนี้โดยภาพรวมเนี่ยไม่ได้เป็นที่กังวลนะครับ แต่หลายๆเดือนหรือเกือบจะเรียกว่าน่าจะเป็นปีแล้วมั้งที่ผ่านมาหุ้นกลุ่ม Healthcare เนี่ยไม่ค่อยได้รับความเหลียวแล ถามใครก็จะไปบอกว่านี่แหละ ยังมี hangover สองสามเรื่อง เรื่องการปฏิรูปราคายาเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนนักลงทุนเนี่ยชอบความชัดเจน เพราะฉะนั้นเมื่อกฎหมายนี่มันยัง hangover อยู่เขาก็ไปเล่นอย่างอื่นนะครับ ทั้งที่ earnings growth เรื่องของ mega trend ในแง่ความจำเป็นตามธรรมดาโลกเกิดแก่เจ็บตายสังคมสูงอายุนะ มันสนับสนุนอยู่แล้วนะแต่มันยังมีปัจจัยเนี้ยเราก็รอคอยกันอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นการอนุมัติยาที่ล่าช้าของ FDA อย.สหรัฐนะซึ่งก็เป็นมานานแล้วอ่ะ หัวเรือใหญ่เลขาอย.ก็เป็นรักษาการมานานนะ แล้วก็เรื่องอนุมัติอะไรเราก็จะเห็นว่ามันก็จะวนเวียนอยู่กับโควิดเนาะในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็มีการอนุมัติที่มีปัญหาบ้าง มียาค้างท่อเต็มเลยนะมันเป็น matter of time อ่ะทุกเรื่องเลย นะครับว่า ค้างท่อก็ต้องเคลียร์ยาวิธีรักษาใหม่ๆที่ยังไม่อนุมัตินะ รวมถึงเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นการตกลงกันในพรรคเดโมแครตเพราะว่าครองเสียงข้างมากทั้งสองสภาตกลงกันในเดโมแครตก็พอแล้ว มีเสียงของวุฒิสมาชิกคนหนึ่งคุณซิเนมานะน่าจะอ่านอย่างนี้ นะก็เคยมีปัญหาเรื่องนี้ นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ออฟฟิศของเธอก็ออกมาเป็นสวอาริโซนานะ ก็ออกมาเห็นด้วยนะก็พูดเรื่องนี้เน้นเรื่อง out of pocket เห็นด้วย นะเป็น solution เป็นแนวทางแก้ปัญหาที่ไม่ไปช่วยลดค่าใช้จ่าย แล้วก็ไม่ไป ขัดขวางนวัตกรรมเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปคุม มันอยู่ที่ว่าคุณคุมที่จุดไหนอ่ะ นะคุณไปคุมที่เงินที่จะเข้ากระเป๋าของคนพัฒนา มันก็ไปขัดขวางนวัตกรรมถูกไหมแต่อันนี้คุณมาคุมที่ out of pocket cost เพราะเวลาพอค่าใช้จ่ายพวกนี้มันมีคนจ่ายก็ ผู้บริโภคจ่ายเองส่วนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีพวก payer ระบบประกันสุขภาพระบบสวัสดิการจ่าย นะสิ่งที่เขาต้องการไปคุมเนี่ยแล้วก็ เดนิสเฮนเดอร์สันเขาก็มองไว้นานละเคยบอกเรามาตั้งนานละ จะบอกว่ามันต้องไปคุม out of pocket cost ในความกังวลว่าจะไปคุมราคายาแล้วขัดขวางนวัตกรรมมันไม่ make sense ไงทีนี้ solution ที่มัน make sense มันก็ออกมาแล้ว แต่ทางฝั่งเดโมแครตก็เป็น progress เป็นพัฒนาการที่สำคัญมากนะครับเมื่อคืนนี้ ทีนี้ มาดูเรื่องของกองทุนกันบ้างเราเริ่มเห็นโมเมนตัม ของ KT Healthcare ใน2สัปดาห์ล่าสุดนะ ก็ขึ้นมาดีทีเดียว เรามองว่าเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นโดยกองทุนนี้ยังมีพลังแฝง จากหุ้น Mid Small Biotech ราคาถูกจำนวนมาก กองทุนหลักก็มี Biotech โดยดีไซน์เลยนะเขาออกแบบให้มี Biotech ประมาณ1ใน3ของพอร์ต ก็โดยเฉพาะพวก Mid Small เนี่ยรอให้ FDA อย.สหรัฐอนุมัติยาและวิธีรักษาใหม่ๆรวมถึง พวกนี้ในเมื่อมันถูกมากแล้ว ระดับเงินสด ของในบริษัทในอุตสาหกรรม healthcare ตอนนี้ก็สูงระดับประวัติการณ์นะประมาณ 500,000 ล้านดอลลาร์ ก็ต้องคันไม้คันมืออยากจะไปควบรวมอยากจะไปซื้อกิจการบ้างพวก Mid Small Biotech พวกนี้ก็จะเป็น แต่งตัวรอ ใครมี potential มีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆก็ น่าจะเป็นเป้าของการควบรวมกิจการก็ซื้อไว้ นะด้วยความเชี่ยวชาญของทาง Master Fund นะครับ ก็ยังคงให้เข้าซื้อสะสม KT Healthcare อย่างต่อเนื่อง ทั้งกองทุนเปิดและ RMF ในช่วงท้ายปีนี้ด้วย นะ KT Healthcare RMF ก็เป็นตัวที่ผมเป็นตัวแรกแรกนะแรกหรือแรกเลยไม่มีไม่มกเลย ที่ใครถามมาก็บอก KT Healthcare RMF Healthcare RMF นะเป็นยาสามัญของผมเลยสำหรับ RMF นะครับ เพราะว่าคุณสามารถลงทุนระยะยาวได้ แล้วกองทุนเนี้ย นะตอนที่ยังไม่มีข่าวยังไม่มีอะไรมา มันมีเรื่องที่รออยู่แล้วมี catalyst ชัดๆอะว่ายังไงก็เกิดขึ้น เป็น matter of time อยู่ที่เวลามันเหมาะมากกับการซื้อ RMF แล้วก็ทิ้งไว้เลย นะเพราะว่าราคาก็ไม่แพงด้วย นะตอนนี้นะ แล้วก็บางอย่างก็ถูกมากอย่าง Mid Small Biotech เนี่ยถูกมากนะครับ อันนี้ก็วันนี้ก็ให้ตัวแรกเป็น KT Healthcare และ KT Healthcare RMF นะในฤดูกาลใกล้ปลายปีประหยัดภาษีนะครับนะให้ทั้งสองตัวเลย รายงานสต็อกน้ำมันของ API เพิ่มขึ้น อันนี้เป็นรายงาน ไม่เป็นทางการนะครับ สต็อกเพิ่มขึ้นทั้งน้ำมันดิบและน้ำมันกลั่นนะ gasoline distillate เพิ่มขึ้นทั้งหมด เพิ่มมากกว่าคาดด้วยสำหรับน้ำมันดิบนะ ราคาน้ำมันดิบก็ย่อลงรับข่าว ก่อน EIA จะเผยตัวเลขทางการคืนนี้ และประชุม OPEC Plus วันพฤหัส ซึ่งคาดว่ากลุ่มผู้ผลิต คงยึดแผนเดิมไม่ผลิตเพิ่มมากกว่าที่ดีลกันไว้ ถ้าผู้บริโภคยังจ่ายไหวก็ ผลิตเท่าเดิมไป ความจริงก็ไม่เท่าเดิมนะ เพราะว่าเขามีแผนว่าจะเพิ่มเนี่ยเดือนหนึ่งนะ เดือนละเดือนที่ผ่านไปเนี่ยจะเพิ่ม 400,000 บาร์เรลต่อวันให้ คือมันเพิ่มขึ้นอ่ะทยอยเพิ่มขึ้นอยู่แล้วมันคล้ายๆ tapering เนี่ย นะ ก็คงไม่ไปอัดเพิ่มมากกว่านี้ เพราะคุณยังซื้อไหวเขาก็ยังอย่างนี้อยู่ นะเขาก็ enjoy กับราคาสูงๆไปนะ ราคาน้ำมันก็ย่อลงมาที่ว่า ก็เกี่ยวกับก่อนประชุม OPEC Plus ด้วย ก่อนเฟดประชุมเสร็จด้วยนะจะเห็นว่า commodities ก็โดนกดดันนะ commodities กลุ่มเหมืองเนี่ย กดดันก่อนประชุมเฟดเสร็จ เพราะว่าความจริงแล้วความพยายามควบคุมเงินเฟ้อมัน attack ตรงๆ กับโภคภัณฑ์นะเพราะฉะนั้นโภคภัณฑ์อยู่ในจุดที่ มีความเสี่ยง ค่อนข้างสูงนะครับณตอนนี้ เราย้ำมุมมองตามบทความ The Great Lift Off เมื่อต้นสัปดาห์ ยิวพันธบัตรสหรัฐปัจจุบันต่ำเกินไป แต่ใกล้ถึงจุดเปลี่ยนเมื่อเฟดเตรียม Kick Off QE Tapering บั่นทอนอุปสงค์ของพันธบัตร ขณะสภาคองเกรสใกล้อนุมัติแพ็กเกจลงทุนหลายล้านล้านดอลลาร์เป็นปัจจัยเพิ่มอุปทานพันธบัตร ดังนั้นในระยะถัดไปอุปสงค์อุปทานจะสมดุลกันมากขึ้นตลาดบอนด์น่าจะสะท้อนแนวโน้มเศรษฐกิจและเงินเฟ้อได้ดีขึ้น แปลว่ายิวพันธบัตรสหรัฐควรสูงกว่าปัจจุบัน ยิวย่อลงก่อนประชุม FOMC เข้าใจว่าเป็นการปิด position นะครับ เพราะก่อนอันนี้คง short กันเยอะ short bond ไว้ยิวขึ้น ปิด position ถ้าซื้อคืน หรือปิดสัญญายิวลง เป็นเรื่องทางเทคนิค อาจหน่วงราคาหุ้นกลุ่มการเงินเอายิวลงก็หุ้นกลุ่มการเงินก็ดูหนืดๆถูกไหม ถือเป็นโอกาสสะสม KT Finance ต่อเลย เพื่อรับการฟื้นตัวของยิวในระยะถัดไปนอกจากนี้ ข่าวฮือฮาเมื่อวาน ยานแม่ซื้อแพลตฟอร์มเทรดคริปโต ตอกย้ำโอกาสเติบโตระยะยาวของธุรกิจบริการด้านการเงินหรือ Financial Services ทั่วโลก ตามมุมมองสั้นได้ยาวดี KT Finance บทความคลิปพร้อมมีหลายคลิปด้วย นะ วันนี้ก็ให้ 2 ตัวในวัน FOMC เดี๋ยวจะรู้ผลกันคืนนี้ นะน่าจะ taper QE ถ้ามีเซอร์ไพรส์ก็อาจจะเป็นมีบางคนแอบลุ้นว่า QE tapering ไม่จบกลางปีได้ไหม จบมันซะเมษาเลยอัดเข้าไปเดือนละ 20,000 อะไรอย่างเนี้ยแต่ที่ย้อนคิดว่าจะลดเดือนละ 15,000 ตอนนี้นักลงทุนอยากให้ลดเร็วๆ เพื่อคุมเงินเฟ้ออยากให้ขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆไม่ค่อยเห็นนะในชีวิตนี้ เพราะว่าหลายคนถ้าเป็นรุ่นผมก็ เข้าตลาดมาก็ เข้าช้าเข้าเร็วกว่ากันนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ เข้าตลาดมา 2006 ใช่ไหม ทำอื่นก่อน เข้ามา 2006 หุ้นกำลังคึกเลย มีซับไพรม์ไม่กลัวน้ำร้อน 2007 พีคดอยเอาทุ่มหมดหน้าตัก 2008 เอาเละหมดตัวใช่ไหม ถ้าใครเข้ามา 2008 นี่ก็รวยเกษียณไปมั้ง นะผมยังทำงานอยู่นะ แต่ทีนี้หลังจากนั้นมาเนี่ยเราเจอดอกเบี้ยต่ำ demand ต่ำเงินเฟ้อไม่มี นะอยู่มานานแต่ว่าทศวรรษนี้มันเปลี่ยนไป จากที่ thesis ที่เราได้เห็น ความเห็นกันมาพิจารณามาแล้ว นะก็ดูว่าปัญหาอยู่ที่ supply ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรื่องของ นักลงทุนตอนนี้อยากให้ขึ้นดอกเบี้ย เนาะสมัยก่อนนี่ ขึ้นดอกเบี้ยจะเป็นจะตายเพราะว่า demand มันแผ่ว demand มันอ่อนแอแต่ตอนนี้ demand มันแกร่ง นะครับหลังโควิดปรากฏ demand มันแกร่งมากเพราะว่าเงินแจกมันยังใช้ไม่หมด นะก็ story ก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ อยากให้ขึ้นดอกเบี้ยเดี๋ยวลองดูแล้วกันเราคิดว่า Finance ก็น่าจะดีอย่างที่เราว่าไว้ทุกวันนะวันนี้ให้2ตัวนะครับบุคลิกต่างกันเลย KT Healthcare กับ KT Finance สังเกตดูนะว่าผมเลือกใช้อะไรในตลาดพัฒนาแล้ว ผมเลือก small cap ในญี่ปุ่นคือ KT Japan ถูกไหม เพราะว่าสภาพคล่องเนี่ยถ้าพูดถึงสหรัฐยุโรปญี่ปุ่นอันนี้ยกมือขึ้นมาได้เลยนะผมพูดไปเรื่อย นะก็ใครถามยกมือได้เลยนะเดี๋ยวผมกดให้ นะก็ small cap ในญี่ปุ่นเพราะอะไรเพราะว่าหุ้น small cap ชอบสภาพคล่อง นะสหรัฐยุโรปญี่ปุ่น ดู Central Bank 3ที่ใครขึ้นดอกเบี้ยช้าสุดก็คงเป็น BOJ อยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้น small cap ชอบสภาพ เราเลือก small cap ที่ญี่ปุ่นแล้วกัน ส่วน tech เราเลือกยุโรป มีหลายปัจจัยไม่ใช่แค่นโยบายการเงินนโยบายการเงินเนี่ยให้ relative liquidity คือสภาพคล่อง ของยุโรปน่าจะดีกว่าสหรัฐ นะเพราะว่าสหรัฐได้ขึ้นดอกเบี้ย aggressive สุด ยุโรปรองลงมา แล้วก็ ญี่ปุ่นยุโรปนี่คือยูโรโซนนะ ดูอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมี outlier ญี่ปุ่นเนี่ยช้าสุดถูกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องสภาพคล่องยุโรปอยู่ตรงกลาง นะเพราะฉะนั้นไอ้ หุ้น growth นี่ก็สภาพคล่องก็ช่วย นะเราจะเห็นว่า แต่ว่าพอเศรษฐกิจมันเข้าสู่ช่วงกลางนี่นะแล้วก็มีเรื่องของนโยบายการเงินที่อาจจะผ่อนคลายน้อยลงอะไรแบบเนี้ยอย่างเมื่อคืนเนี้ยจะสังเกตนะทั้งสองตลาดนะ ยุโรปสหรัฐนี่ลองดูไอ้หุ้นใหญ่นี่มันดูมันจะ strong กว่านะถ้าเป็น tech อ่ะ อันนี้อาจจะวันเดียวอาจจะสรุปอะไรไม่ได้นะแต่ว่ามันเป็นวันที่คนกำลังลุ้น FOMC ไง ไอ้วันแบบเนี้ยเราพอจะเห็นได้ว่าความคิดของคนเนี่ยมันเป็นยังไงเขาคิดเขา concern อะไรอยู่เขาเน้นอะไรเขาเลี่ยงอะไร นะก็เมื่อคืนก็เห็นค่อนข้างชัดในยุโรปในสหรัฐเนี่ย หุ้นใหญ่นี่ strong กว่า นะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกค่อนข้าง tech เนี่ยยูโร tech เนี่ยเป็นใหญ่กลางเป็นหลัก นะเพราะว่ากองใหญ่ด้วยแล้วก็ universe นะ ก็เป็นใหญ่กลางเป็นหลักเราก็จะค่อนข้างจะ ชอบเหนือกว่า KT Euro นะเราเลือก tech ที่ยุโรปละแล้วก็เรื่องของ B2B อะไรอย่างเงี้ย tech สหรัฐเล่นกันมานาน tech ยุโรปมีโอกาสนะถ้าเกิดว่าจะหันมาเล่นกันเนี่ยมันยังไม่ช้ำ นะเหมือนดาราใหม่อะนะคนก็ยังตื่นเต้นที่จะได้เจอนะไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็นพรีเซนเตอร์สินค้ามา 20-30 ตัวละอะไรเงี้ยคนดูแล้วก็อาจจะเบื่อ ใช่ไหม ยูโร tech ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนดาราใหม่อ่ะเขาเรียก ถ้าภาษาบันเทิงเขาเรียกหน้ายังไม่ช้ำอ่ะ ยูโร tech ราคาก็ดีกว่านะราคาก็ถูกกว่าด้วย งั้น tech เราเลือกยุโรปนะครับส่วนในอเมริกาเนี่ยที่มีของที่มี exposure ในอเมริกาผมจะเน้น ไปที่ healthcare คือลองสังเกตดูนะถ้าเป็น mid small biotech เนี่ยนอกจากความถูกแล้ว ไอ้สิ่งที่แต่ละบริษัทเขาเดิมพันอยู่เนี่ยมันคือการอนุมัติของ FDA การที่เอายาเข้าไปในตลาดแล้วจะกลายเป็นบล็อกบัสเตอร์ขายได้เยอะ กำไรรายได้จะเป็น10เด้งอะไรอย่างเนี้ย นะเติบโตสูงเพราะฉะนั้นเดิมพันมันสูงมากความเสี่ยงก็สูง downside ถ้าไม่อนุมัติจบ ถูกไหมเดิมพันมันสูงมากมันไอ้หุ้นพวกนี้นะปัจจุบันโดยเฉพาะตอนที่ราคามันต่ำอยู่ตรงก้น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 บ่อด้วย มันเลยไม่ค่อยขึ้นกับอะไรเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น มุมมองแนวโน้มเงินเฟ้อเศรษฐกิจเฟด คือพวกนั้นมีผลน้อยหมด ถ้าเทียบกับความเป็นความตายที่เกี่ยวข้องกับการอนุมัติของ FDA ของแต่ละยาแต่ละเจ้านะ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ในเมื่อปัจจัยของสหรัฐเรามองภาพแมกโครเนี่ยไม่ได้เอื้อมากนะไม่ได้เอื้อเท่าไหร่ดอกเบี้ยก็จะขึ้น ราคาหุ้นก็แพง นะเศรษฐกิจก็ มันก็คงจะดีนะแต่ตัวรับเศรษฐกิจเรามีอยู่แล้วเราใช้ไฟแนนซ์ถูกไหม เพราะฉะนั้นไอ้ถ้าไปหาไปดูซอกหลืบของสหรัฐอะไรที่มันน่าลงทุนที่มันดูน่าสนใจนะที่ไม่ได้ไปเกี่ยวกับ global macro มาก เราก็มองมาที่ healthcare นี่แหละโดยเฉพาะกองทุน KT Healthcare ที่มี Mid Small Biotech ไอ้ character อยากได้ character แบบนี้มี1 ใน 3ของพอร์ตว่าก็ เพียงพอนะไม่ได้น้อยเกินไป นะ character แบบเนี้ยคือไม่สนใจใครอ่ะ คือคนจะเล่นไอ้กลุ่มนี้เดี๋ยวมันก็มาอย่างเนี้ยผมก็เลยในสหรัฐผมเลยใช้เป็นตัว KT Healthcare มันเป็น global มันเป็น world global ก็จริงนะ แต่ว่ามันมีอเมริกาประมาณสัก 80% นะเพราะผู้เล่นหลักๆก็อยู่ในนี้แหละ ไม่ว่าจะ pharma ไม่ว่าจะ ก็มียุโรปบ้างแต่ว่าอเมริกาเป็นตัวหลัก แล้วกองนี้เขาก็เน้น Mid Small Biotech เป็นอาวุธหลักของเขาเลยในการหาผลตอบแทน นะครับนะเห็นไหมว่าใน 3 ตลาดพัฒนาแล้วเนี่ยเราเลือก sector segment นะ ก็คือว่า ดูจุดเด่นของแต่ละตลาด ครับ อ๋อก็ยังไม่มีคำถามอยู่ดีนะครับ นี้ อาจจะไม่มีมั้งมีหรือเปล่าครับเดี๋ยวผม ก็ดูตลาดไปเรื่อยนะถ้าใครจะถามยกมือได้เลยนะครับ เกี่ยวกับจีนนะจีนตอนนี้ก็ดูแล้วเหมือนจะคนเนี่ยจะไปอารมณ์เนี่ยหมองๆไปด้วยตอนที่เขาไปปิดดิสนีย์แลนด์แล้วก็ ตรวจโควิดกันเป็นหมื่นจนถึงเที่ยงคืนแล้วไม่เจออะไรนะ เรียกว่า draconian มากๆนะครับ นะ บางทีคนมองว่า ใช้กลยุทธ์แบบนี้มันอาจจะไม่ work หรืออะไรอย่างเนี้ย แต่ก็ถ้าเขายังทำแบบนี้อยู่มันคือ status quo ถูกไหม ผมว่าอาจจะเคยพูดไว้ครั้งหนึ่งนะ แล้วเขาทำอย่างนี้อยู่มันคือ status quo ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ พยายามใช้ท่าฝืนธรรมชาติคือมันฝืนธรรมชาติแทบทุกเรื่องในประเทศนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอ่ะมีคนบอกว่าปัจจัยคืออะไรฉีด mRNA ต้องพัฒนาเองฉีดเองใช่ไหมตรงนั้นเป็น upside ไม่ใช่เหรอ ก็คือมันมีแต่ว่า ก็ status quo กับ upside เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ บล็อกมันไว้เป็น quarantine ไอ้ส่วนพอร์ตที่เป็นจีนไว้เนี่ยทั้งหุ้นทั้งบอนด์ไว้นะ valuation มันได้อยู่แล้ว potential มันได้อยู่แล้ว แล้วก็ไปทำอย่างอื่น ก็มาเล่น finance ก็มาเล่นอะไรอย่างอื่นกันนะ ถ้าเกิดว่าอัปเดตจีนก็ประมาณนี้นะครับนิ่งๆไว้นะครับคุณนาวครับ
นะครับผลประกอบการหุ้นจีนนี่มันออกช่วงนี้เลยไหมครับ เหมือนมันจะออกช้ากว่าอเมริกานิดนึงอะแต่ผมคุ้นๆว่ามันน่าจะแบบแถวๆนี้เนี่ยใกล้ๆแล้วแหละใช่ไหมครับ
น่าจะเพราะว่ามันช้ากว่าตอนนี้มันก็เข้าเดือนที่2ของไตรมาสถัดมาแล้วเนาะ
อ๋อ
ก็มันจะได้ deadline ของเขาเนี่ยมันคือสิ้นไตรมาสถัดมา เพราะฉะนั้นยังไงเพราะฉะนั้นก็จะมีพวกกลุ่มที่เร็วหน่อยแล้วกลุ่มที่ช้าเนี่ย
อ๋อ
นะพอผ่าน สัก กลางเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะรัวๆเข้ามาแล้วล่ะเพราะว่า deadline ของเขาคือก็ประมาณ3เดือนนะถ้าจำไม่ผิด นะครับ
อ๋อ เพราะเห็นวันที่แบบ11 11นะครับหุ้นพวกอีคอมเมิร์ซจีนขึ้นดี <laughs> ก็เลยเรามาผูกไว้มันผลประกอบการมันออกด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอดีคุ้น
ช่วงนี้ถ้าดูพวกแพลตฟอร์มพวกหุ้น tech จีนนี่เรียกว่าเขากลับมาลงทุนกันแล้วนะพวกฝรั่ง
อ่าใช่
ดูตาม paper ดูราคาก็ได้ดู paper ก็ได้ คือเรียกว่ากลับมาแล้วในส่วนนี้แล้วก็ฝรั่งก็เป็นฝรั่งช่างเลือกละ ดู paper อะไรก็ดูเหมือนเหมือนกันหมดอะฝรั่งช่างเลือก ก็
อ่า
เขาก็คือกลับมาลงทุนแล้วอะมันไม่มีแล้วไอ้ uninvestable อะไรอะมันเป็นเรื่องดราม่านะเขาไม่ดราม่านานหรอก
อืม
เรากลับมากันละ
อืม
แล้วก็เลือกเอา ก็เป็น stock picker เดี๋ยวก็จะมี พวก fund manager พวกนี้ก็จะต้องขวนขวายเป็น หาความโดดเด่นในการเป็น stock picker ตอนนี้เป็นตลาดแบบตลาด stock picker วัดฝีมือจริงๆสำหรับตลาดจีนนะ ผมเองยังมั่นใจกับ KT China ที่เป็น flexible แล้ว fund manager คนนี้ลูซี่เนี่ยก็ flex จริงนะใช้ ไอ้สไตล์ของกองทุนได้อย่างคุ้มค่า ก็มี ถูกมากกว่าผิดเอางี้แล้วกันในแต่ละเกมที่เขาเล่น นะเพราะว่าเครื่องมือเขาพร้อมนะ
อืม
BlackRock
โอเค
ก็ KT China นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับครับดีครับ ส่วนก็ไอ ตัวตลาดจีน A share นี่มันก็ งอนมันก็น่างอนนะไอ้ต้นสัปดาห์ที่มันดูดสุทธิไป190,000 ล้านน่ะแบบ โหดโหด คือตลาด A share มันต้องการแรงกระตุ้นจากไอ้นโยบายนะนโยบายมันขาดแรงกระตุ้นมันก็ยังดูมันก็เลยดูหงอยๆอ่ะ แต่ก็เช่นเดียวกันนะคือ stock picking ก็จะช่วยได้มาก ก็จะต้องช่วย นะตอนนี้ด้วย beta มันเล่นยากจริง ก็ต้อง alpha อย่างเดียว นะครับที่เมื่อกี้มีท่านหนึ่ง นะคุณจิตราครับคุณจิตรา เชิญครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับครับสวัสดีครับ
อยากทราบมุมมองตลาดอินเดียค่ะอาจารย์มันลงไปเยอะแล้วก็เมื่อวานรู้สึกจะ rebound ขึ้นมาไม่ทราบว่ามุมมองอาจารย์มองยังไงคะตลาดอินเดีย
ครับครับเราดูปัจจัยที่ทำให้มันขึ้นนะ นอกเหนือจากปัจจัยระยะยาวซึ่งความจริงแล้วไม่ได้มีแค่ปัจจัยไม่ใช่มีแค่อินเดียที่มีปัจจัยระยะยาวปัจจัยระยะยาว ทำให้หุ้นขึ้นมาก็ได้ทำให้มันอาจจะไม่สามารถทำให้หุ้นขึ้นมาก็ได้แต่ว่าไอ้ปัจจัย ระยะยาวดีอยู่แล้วแต่ปัจจัยที่มันทำให้หุ้นขึ้นมาช่วงปีที่ผ่านมามันคือนโยบายของ RBI ธนาคารกลางอินเดีย อีกส่วนหนึ่งก็คือการพังงาดขึ้นมาของรายย่อยซึ่งก็ยังไม่เยอะคือรายย่อยเนี่ยเรียกว่า ยังสามารถเข้ามาได้เยอะ แต่ธนาคารกลางเนี่ย เป็นผู้ให้สภาพคล่อง แล้วอินเดียธนาคารกลางเขาทำตัวอย่างกับตลาดพัฒนาแล้วอ่ะคือเขาเข้าไปซื้อพันธบัตร ให้เงินรัฐบาลกู้อ่ะเอาง่ายๆแล้วช่วงเวลาเนี้ยก็จะเห็นว่า แนวโน้มแนวนโยบายของทั่วโลกเนี่ยก็เป็นลักษณะของการถอน QE จะขึ้นดอกเบี้ย ธนาคารกลางอินเดียก็เริ่มส่งสัญญาณมาได้สักประมาณหนึ่งแล้วนะ คือไอ้เรื่องสภาพคล่องเวลาที่จะเคยปั๊มแรงๆเนี่ยแล้วมันหยุดไปหรือว่ามันลดไปเนี่ยมันต้องมีผลนะ โดยเฉพาะเวลาที่ราคาหุ้นมันขึ้นไปเยอะมากขนาดเนี้ย ก็ การเติบโตมันก็ดีจริง แต่ว่าราคามันก็แรงจริงนะ แล้วปัจจัยหนึ่งที่เราบอกได้ว่าเอ๊ะจากปีที่ผ่านมา กับระยะถัดไปสิ่งที่จะแตกต่างเป็นเรื่องนโยบายของธนาคารกลาง นะคือเราคิดว่ายังไงระยะยาวมันก็ไปต่อแต่ว่ามันควรและ ควรน่ะ ควรที่จะต้องแบบมีการปรับฐานแรงๆสักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปในจังหวะนั้นหรือถ้าไม่ลงมาผมก็ไปเล่นอย่างอื่น นะผมไม่รู้ว่ามันจะลงเปล่าแต่ว่ามี
ก็
downside
อาจารย์จะให้รอดู react ของตลาดอีกทีหนึ่งเหรอคะ
คือผมคิดว่าจะต้องเลย ควรและต้องมีการปรับฐานแบบรุนแรงสักครั้งหนึ่ง นะเพราะว่าตลาดที่เต็มไปด้วยรายย่อยอย่างน้อยนะคือผู้ร่วมตลาดเนี่ย
ค่ะ
เขาจะให้รายย่อย enjoy ไปเรื่อยทำไม ผู้ร่วมตลาดนะครับ
อือฮึ
เขาจะต้องจัดให้สักดอกนึงอ่ะ แล้วก็ต้องกินเงินรายย่อยไปเอาหุ้นจากรายย่อยในเวลาที่มันมีการปรับฐานแรง แล้วค่อยกระชากขึ้นต่อ
อืม
มันจะต้องคนที่อ่อนประสบการณ์เยอะๆในตลาดเนี่ย ต้องโดนเล่นงานเอาเงี้ยนะ <laughs> นี่คือตลาดการเงินนะเพราะฉะนั้นนะตอนนี้มีคนที่มีอ่อนประสบการณ์ค่อนข้างเยอะอยู่ในตลาด น่าเล่น มันต้องมีทำอ่ะแล้ว story อันนี้ story ก็ไม่ยากขึ้นมาเยอะ แล้วก็ใช้จังหวะที่ธนาคารกลางปรับนโยบายอะไรอย่างเนี้ย แล้วก็เงินเฟ้อก็มา เงินเฟ้อมาทั่วโลกพึบพับเลยอ่ะอินเดียไม่กลัวครับ เงินเฟ้อมาต้องไปหลบที่ญี่ปุ่นเลยนะ
อือฮึ
แล้วอินเดียนี่ไม่ใช่ประเทศที่แบบต้อนรับเงินเฟ้อหรอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่ขายปุ๊บเนี่ยเหตุผลมาเต็ม ถึงตรงนั้นค่อยไป รับของถูกๆจากคนที่อ่อนประสบการณ์ในตลาดดีกว่า งั้นผมยังไงผมก็ไม่เข้าถึงแบบสมมุติไม่เกิดขึ้นนะผมไปเล่นอย่างอื่นก็ได้แต่ว่าความเสี่ยงขาลงมันมีมากเกินกว่าที่ผมจะรับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตกรถไปแล้วอ่ะคุณจะย้อนกลับไปก็ไม่ได้ถูกไหม
ค่ะค่ะ
ตอนนี้เขากระโดดขึ้นกัน ผมว่าผมก็ไม่เอาผมก็ไปเล่นอย่างอื่นสิ ถ้าเกิดว่าอะไรที่มันขึ้นมาดีๆเหมือนกันผม ยังสบายใจกับตลาดหน้าแล้วมากกว่านะ
ค่ะ
ผมไปเล่นยุโรปก็ได้ขึ้นมาคล้ายๆกัน ผมไปเล่นยุโรปก็ได้ มันอาจจะเสถียรภาพมันอาจจะดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับครับนี่ครับ ก็เป็นอะไรที่อยากเข้าคือเรียกว่าที่ไม่เข้าเพราะไม่อยากเข้าแต่อยากเข้าที่ไม่ใช่ราคานี้ ถ้าไม่ได้ราคาก็คือเป็นการซื้อที่ผมเคยบอกไว้ว่ามี2อย่าง การซื้อที่อยากได้ของกับการซื้อที่อยากได้ราคา แล้วกรณีของอินเดียผมอยากได้ราคา อยากได้ราคาก็ส่วนใหญ่วิธีการซื้อ จะเป็นแบบที่สองซะเยอะอยากได้ราคา จะต่อเยอะหน่อย แบบไม่ได้ก็ไม่ให้ใช่ไหมหันเดินหลังหันหลังออกจากร้านเลยไปเข้าร้านอื่น มีเยอะแยะถูกไหม แต่ว่าคุณอยากได้ของเนี่ยยังไม่ต่อเยอะ อย่างตอนที่ Eurotech ลงมา ผมรู้ว่าไอ้หุ้นแบบเนี้ย ใช่ไหมไอ้อย่างเนี้ยผมอยากได้ยังไงก็ต้องได้ ผมก็ไม่ต่อเยอะลงมาก็ซื้อเลย แล้วก็ถ้าลงต่อติดไป ผมอยากได้ของนี่ผมได้ของแน่ๆแล้วสำหรับอินเดียเนี่ยผมอยากได้ราคา ครับ
ค่ะ
ครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละท่านนะ ของบางท่านแบบว่า อยากได้ของอ่ะถ้าตัดสินใจว่าอยากได้ของ คุณซื้อไปอ่ะคุณได้ของแน่นอนเพราะฉะนั้นมันจะคุณ fulfill วัตถุประสงค์คุณแล้วถ้าเราบอกว่าเอ้ยไม่เอา ณัฐะอยากได้ราคาแต่ฉันอยากได้ของ คุณก็ต้องซื้อถูกไหมเพราะถ้าคุณไม่ซื้อคุณไม่ได้ของนะ แต่ว่าได้ของปุ๊บราคาเป็นยังไงก็มันก็มีโอกาสได้หมดนะขึ้นลงได้หมดแต่คุณได้ของแน่ๆ งั้นคุณ fulfill แล้วนี่ แต่ผมอยากได้ราคามากกว่า ครับ เนาะ เดี๋ยววันนี้ก็คงจะเป็น ก็ดูช่วงดึกนะ คิดว่า มุมมองดอกเบี้ยสำคัญมาก นะครับแล้วก็มันจะต่อด้วยอะไรรู้ไหม week นี้มัน peak ตรงนี้แหละ ต่อด้วย non farm payroll ไง non farm payroll วันศุกร์ก็เอาเข้าไป นะครับในเวลานี้ผมก็ ดูตามเนื้อผ้าหน้าเสื่อนะเศรษฐกิจไม่แย่ นะครับ saving rate เยอะเนี่ยเรายึดอะไรแบบนี้ไว้ แล้วก็ที่ให้ไปก็คือ finance แล้วก็อะไรที่ไม่ค่อยยุ่งกับใครแต่มีข่าวเฉพาะตัวที่ดีขึ้นมาแล้ว healthcare นะครับ2ตัว AT Healthcare IMF ด้วยนะ กองเปิดด้วยนะแล้วก็ KG Finance กองเปิดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามและคำถามด้วยแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้หลัง FOMC นะคุยทุกวันฟันทุกเช้า 8:45 กับ Fund Today by KTAM สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์